เพื่อนๆคะตอนนี้เราก็กำลังนะคะ เก็บของกันอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวบีจะเอาไปบ้านใหม่นะคะ เพราะว่ามันอยู่นี่มันก็ไม่ได้ใช้บีก็จะเอาไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาวันนี้นะคะ เขาจะมาเปลี่ยนหน้าต่างให้นะคะ ก็คือบานใหญ่บานนี้แล้วก็อีกบานหนึ่งก็จะอยู่ในห้องครัวนะคะ วันนี้จ้ะเพื่อนๆ
Ja, alles genau.
สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆนะไปบ้านใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะมีคนนะมาเปลี่ยนประตูเปลี่ยนหน้าต่างให้เรานะคะบีก็ได้ทำการคลุมผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องออกจากห้องไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอะทำความสะอาด เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้เขาอะเปลี่ยนประตูให้เรานะคะ อย่างสะดวกค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา8:30ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านใหม่ค่ะ <laughs> วันนี้นะคะบีก็ขนของนะจากอพาร์ตเมนต์นะคะมานี่นะคะ ก็คืออุปกรณ์พวกนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์เรามันเล็กนะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เราก็เลยว่าขนมาไว้ที่นี่เลยนะ ทีเดียว วันนี้นะคะที่บ้านบีเขาก็เปลี่ยนหน้าต่างค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ บีกับแฟนนะคะก็ป่วยไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าเราก็แวะไปพาเพื่อนๆนะไปดูงานนะคะ2ที่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้แฟนบีก็มาที่บ้านใหม่นะคะ เพื่อที่จะมาทาสี ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้อากาศไม่ดีเลยนะคะ ฝนตก ฝนตกค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าพวกเราจะได้งานอะไรกันบ้าง เพื่อนๆคะเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ทอดเห็ดนะคะ ที่บีทำไว้เมื่อวานนะเพื่อนๆ มาดูกันนะว่ามันจะกินได้ไหมบีห่อเอามา2อันนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาให้เพื่อนๆดู <laughs> นี่ค่ะ มันคือเห็ดล่มที่บี ทำไว้นะคะ ใส่กับ แป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปัง ตอนนี้บีกำลังตั้งหม้อทอดนะคะ มาดูกันว่ามันจะโอเคไหม นี่จ้ะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆ บีจะเอาไปเสิร์ฟแฟน <laughs> ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะชิมเห็ดลุ่มให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวฉีก <laughs> นี่จ้ะ แบบนี้เลย โอ้โห ควันขึ้นเลยเพื่อนๆ <laughs> นี่จ้ะ อร่อยค่ะ มีใส่พริกไทย ใส่ เกลือนะคะ ลงไปในนี้ด้วย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ รสชาติดีมาก เหมือนเนื้อไก่เลยค่ะ เพื่อนๆคะ แฟนของบีเขาก็ชวนบีกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราได้งานอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าการทาสีอะเพื่อนๆมันต้องรอให้แห้ง พอทาแล้วนะคะ มันก็ต้องรอให้แห้งเนาะ วันนี้แฟนของบีมาทาข้างบนนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาให้เพื่อนๆดู แกบอกว่าให้บีอะเตรียมตัวจัดการนะคะ เก็บของ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะ เพราะว่าการทาสีมันต้องรอให้แห้งเนาะเพื่อนๆเนาะ มันต้องใช้เวลา นะคะ ก็จะมี2ห้อง นี่อาโซ นี่ค่ะ ห้องนี้ เดี๋ยวให้น้องหมาเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่งกำลังเริ่มทากลิ่นสียังอยู่เลยเพื่อนๆ เอาปะ เดี๋ยวบีจะต้องปิดนะคะ ประตูหน้าต่างก่อนเนาะ โทนี่เอาส์ เพราะว่า จ้ะ ประมาณนี้ นะคะ กลัวน้องเข้ามาแล้วน้องทำเลอะนะไปเดี๋ยวบีไปดูอีกห้องนึงก่อนนะคะว่าบี เขาปิดประตูหน้าต่างหรือเปล่าโอเคไป เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ไปดูห้องข้างล่างนะคะ นี่จ้ะ ห้องนี้นะคะแกก็ทาสีเหมือนกันมันก็ต้องรอให้แห้งก็บีมา นี่จ้ะโอเคปิดแล้วปิดไฟ นี่จ้ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนๆ ไป นะคะ มาจากเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะลงมาตรงนี้ ปิดประตูก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างนะ สักหน่อยนึง <laughs> เมื่อกี้ซื้อของจากโอบิมาค่ะพวกไม้นะคะ ตอนนี้กำลัง ปิดประตูค่ะ แล้วก็
Super.
ลิดนะโอเค
Ja, so. Lichtschalter. Ja.
อ่าฮะ อ่าฮะ นี่ค่ะวันนี้แฟนบีมา ทำ
Rechts drinnen Licht.
อิเล็กทริกข้างในไหนโบ
Rechts, rechte Seite.
เล็ก
Oder linke Seite, das ist links, Entschuldigung. Normal ist der Türschalter immer rechts.
โอเค นี่จ้ะ
In dem Haus nicht.
<laughs> Is here oh noch einer okay alles link โอเคค่ะ ไป นี่จ้ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าป่านะคะ <laughs> เพราะว่าฝนตกค่ะ แอปเปิลก็ว่าจะชวนเพื่อนๆมาเก็บก็ไม่ได้เก็บดูนะคะลมแรงมากเลย ลมแรงนะคะ ไปจ้ะเพื่อนๆไปแล้วจ้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูนะ ว่าอพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ เขาอะ จะเปลี่ยนหน้าต่างให้เราเป็นยังไง ไปจ้า ไปดู หน้าต่างกันว่ามันเป็นยังไง
Jetzt kannst du gleich filmen, da wirst du staunen, wie viel Dreck.
Ja, genau. ถึงแล้ว ทั้งวันเลยเหนื่อยมาก โอเค อือฮึ So yes.
Grüß euch. Servus, Großmeister.
Hallo.
Servus.
อือฮึ Hallo.
Ja, Herr Viktor.
ว้าว
Ja.
นี่จ้ะเพื่อนๆ Sehr schön. ว้าว เพื่อนๆเขาทำให้ดีมากเลยนะ ของเก่ามันไม่ค่อยดีนะคะ นี่มีของใหม่บีมีที่วางของด้วยนะเพื่อนๆ โอเค นี่ค่ะ
Eine Abdeckplane ist noch von mir, gell?
นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่คือสภาพของหน้าต่างใหม่นะคะ ที่เขามาทำให้เรานะ มันก็จะแบบว่า ไฮเทคนะคะ โห ข้างนอกนะคะ เสียงดังมากเลยนะ พอเราปิดหน้าต่างนะเพื่อนๆ ฟังนะคะ ไม่มีเสียงเลยเงียบกริบเลยนะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบว่าเปิดอย่างนี้ได้นะคะ นี่ คือถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเต็มบานเราก็เปิดแค่นี้นะคะ เปิดข้างบนให้ลมมันเข้าได้ค่ะ เห็นจ้ะเพื่อนๆจะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นเปิดเต็มบานค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายเขาติดเครื่องไอ้นี่ไว้นะ ที่ว่ามันคล้ายๆเป็นผ้าม่านนะคะ เหมือนกับอันเล็กเนี่ยค่ะ อันเล็กนี่เขาติดให้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยนะ มันคือนี่ค่ะ นี่มันคือ นี่ค่ะมันคือที่ปิดผ้าม่านแบบนี้ เดี๋ยวบีจะขอตัวเพื่อนๆนะคะ ไปทำความสะอาดก่อนเนาะ เพราะว่าของกองเต็มเลยนะคะ ขี้ฝุ่นก็เยอะ ตอนนี้นะคะบีก็เก็บห้องเสร็จแล้วจ้า นะคะ สะอาดเหมือนเดิม <laughs> สะอาดเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ โทนี่ไม่ช่วยแม่เลยนะวันนี้น่ะ <laughs> อะไรล่ะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ ทำแบบ <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะบีก็มีแบบว่า กิจกรรมทำนะคะ ทั้งวันแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากเลยค่ะ ไปแล้วจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายก่อนลูก Auf Wiedersehen <laughs>